วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเริ่มวันแรก ยื่นขอเปลี่ยนสปก สี่ศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนด เกษตรกรเช็คสิทธิ์ด่วน เปิดเงื่อนไขต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก แจ้งประชาชนว่า วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้เป็นวันแรก ในการเปิดให้เกษตรกรยื่นความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อเกษตรกรรม โดยเปลี่ยนสปก สี่ศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดทั่วประเทศ ณ ที่ตั้งสปก.จังหวัดทุกจังหวัด หน่วยบริการเคลื่อนที่ของสปก.จังหวัด Mobile Unit และระบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ สปก ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แอล อาร์ โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งเอกสารที่ต้องเตรียมประกอบการยื่น มีดังนี้ หนึ่ง สปก สี่ศูนย์หนึ่ง ฉบับผู้ถือ หรือสำเนาสัญญาเงินกู้ธกส กรณีกู้เงินกับธกสอยู่ สอง บัตรประจำตัวประชาชน สาม สำเนาใบสำคัญการเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามี โดยผู้มีสิทธิยื่นคำขอต้องมีคุณสมบัติดังนี้ เกษตรกรที่ได้รับอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ไม่น้อยกว่า ห้า ปี วันที่ระเบียบใช้บังคับอย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้ หนึ่ง วันที่คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัด มีมติอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ นับต่อเนื่องจากคนที่ได้รับอนุญาตครั้งแรก สอง วันที่ปฏิรูปที่ดินจังหวัด มีมติอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ นับต่อเนื่องจากคนที่ได้รับอนุญาตครั้งแรก การนับ ห้า ปีสามารถตรวจสอบได้จากหลายช่องทาง เช่น รายชื่อที่ประกาศณที่ทำการผู้ปกครองท้องที่ วันที่ลงในสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ฉบับแรกก่อนแบ่งแยก หรือประชาชนสามารถสอบถามได้ที่สปก.จังหวัดทุกจังหวัดค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ